เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์สูตร ออเรนจ์เจลลี่ เย
นั่นก็คือเป็น้ของเราอีกแล้ว
ใช่
อันนี้นะจะออกไปทางสูตรใสเนาะ
สูตรนี้นะเป็น มันเหมือนเจลลี่มากๆเลยนะ ดู ดูความบางแล้วความแบบ จิ้มฟินของมันสิ บางมากอะ โอ้โห
สูตรนี้นะจะออกไปทางสูตรใสนะ ไม่ใช่สูตรขุ่นนะ
ใช่
สูตรใสกิ้งกิ้งอ่ะเราทำไม่เป็นนะ เพราะว่าทำทีไรแล้วมันก็แข็ง ซึ่งใครมีเทคนิคบอกเราก็ช่วยกันหน่อยนะ
สูตร ออเรนจ์เจลลี่ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงจิ้มกันก่อนเลยนะคะ
ดูนางพูดเสียงจิ้มกันก่อนเลยนะคะ โหดร้ายอ่ะ เฮ้ยเจ้าของสลามไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย
โอ เคนะคะ ก็เสียงจิ้มก็ประมาณนี้นะ
คือมันจะดึมดืยดึมดืยดึมดืยเหมือนน้ำนะ
อือหือ
มันจะคล้ายๆน้ำลายเอเลี่ยนนะ แต่คือมันจะเป็นก้อนมากกว่า
อ่ะ ยืดแผ่บางให้ดูสักรอบสิ
อันนี้เราเอาผมออกอยู่นะ ผมใครก็ไม่รู้ไปติดยาวด้วยอ่ะ ซึ่ง
เราไม่เคยเล่น
ซึ่งด้วยนะ
<laughs>
ชิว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 ไปผม
ยืดมากๆเลยนะ สูตรนี้แบบว่า เสียงจิ้มก็ฟินนะดูสิ แผ่บางให้เราหน่อย
สบาริโฮ
อื้อหือ ยืดมากเลยนะ บางมากด้วยนะ
เอสบาริโฮ สูตรนี้นะคะก็จะติดมือนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้เล่นกับมันมานานมากเลยนะ
แต่มันก็ยังไม่เสียนะ สูตร ออเรนจ์เจลลี่ นี่จะเป็นสูตรที่ ดึงดื๋ยสไวเวอร์มากๆ
มันก็จะติดมือหน่อยนะ
ดึงดื๋ยเป็นสลามสไวเวอร์ สลามผู้รอดชีวิต
เอาไป สลามสู้สู้สลามสู้ตายสลามไว้ลายสู้ตายฮูฮูเฮเฮ
มาฟังเสียงจิ้ม
แม่ตอ งโอ้ย
แล้วเราก็จะมายืด สูตรดีๆมากนะ
อะดึมดึมดีอะดึมดีดึมดี
แต่สูตรที่เราทำใหม่ล่าสุดน่ะ ก็คือสูตรครีมคลัสตาร์ดนะคะ ใหม่ล่าสุดวันนี้เลยอ่ะ ส่วนนี้จะเนื้อแน่น
ไม่ต้องแนะนำก็ได้ไหมคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาลง YouTube อยู่แล้ว
รู้ค่ะ แต่ว่าแค่เปรียบเทียบว่ามันจะแน่นกว่า ออเรนจ์ เจลลี่ของเรานะ
เพราะว่าตัวนั้นเราจะใช้เป็นกาวขุ่นทำตัวนี้จะใช้กาวใสโอ้โดนจิก
ขอโทษ
แนะนำนะคะ ใครจะเล่นสลามตัดเล็บโดยด่วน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 มาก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 
อืม
ด่วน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 มากมากมาก โอ้ยคลิปนี้เริ่มยาวแล้ว
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเมนใต้คลิปนี้ด้วยนะคะว่าอยากให้เราสอนทำอะไร หรือรีวิวอะไร หรือสอนวาดรูปอะไรสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เย้